สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวเพจสิมาพาเที่ยว Facebook Live สิริมากระบี่ทุกคนนะคะตอนนี้ดีเจเสียงห้าวสาวเสียงหล่อสิริมารุจีนะคะเราอยู่ที่ร้าน Thailand Souvenir ที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะคะวันนี้เรามาช้อปปิ้งกันมาซื้อสินค้ามีอะไรบ้างคะน้องตาล
ร้าน Thailand Souvenir
มีเยอะเลยค่ะ มีมีมีถั่วตัดด้วยนะคะ
ขนมถั่วตัดแม่ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ชอบมากค่ะ มีอ่าสินค้าโอท็อปเยอะมากค่ะ
พี่จ๋าได้อะไรกี่อย่างคะพี่จ๋าคะ
อันนี้มีกรอบทรงเครื่องนะคะ อันนี้รสต้มยำซึ่งอร่อยมาก
ค่ะ ค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ดีเจไลฟ์สดจากเพจนะคะปกติจะไลฟ์สดจาก Facebook สิริมากระบี่วันนี้ แฟนคลับในเพจเยอะมากนะคะ สามสี่หมื่นคนอยากจะดูว่ายอดวิวยอดแชร์ยอดไลค์เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวให้ดู บรรยากาศในร้านดีกว่าค่ะ
อืมแต่เราบอกบอกนิดนึงว่าที่นี่นะคะสินค้าที่นำมาขายในในร้านเนี่ยนะคะเป็นสินค้าที่เราคัดมาเป็นสินค้าโอท็อปจากหลายๆจังหวัดทั่วประเทศนะคะเราเอาแต่สินค้าที่อ่ามีคุณภาพแล้วก็เป็นชื่อที่อ่าโด่งดังแล้วก็ราคาไม่สูงมาก
ค่ะ ทั่วประเทศ ค่ะ เดี๋ยวดูนี้ค่ะ ค่ะ
สำหรับมาวางขายในร้านนะคะ
คนที่ชม Facebook ไลฟ์หรือว่าชมเพจของดีเจสิมานะคะก็สามารถที่จะมาเที่ยวอ่าวนางนะคะมาแวะช้อปปิ้งมาแวะซื้อกันได้ราคาเป็นกันเองราคามิตรภาพค่ะเดี๋ยวดีเจสิมา
กล้วย
เป็นอะไรคะกล้วยอะไรคะ
กล้วยชุบอ่าแล้วมีกา กาแฟ
อะไรกล้วยอะไรคะ
อันนี้รสกาแฟกล้วยเคลือบกาแฟ
เออโอเคค่ะเดี๋ยวดีเจสิมาจะกลับกล้องให้ดูว่าในร้านเขามีอะไรขายบ้างนะคะเดี๋ยว
เคลือบไม่ใช่ชุบ อะไรบ้าง มีกระเช้าด้วยนะคะ
ชม กดไลค์กดถูกใจกดแชร์ได้นะคะจากเพจสิมาพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะรายตัวนิดนึงค่ะคนสวย
ค่ะ
ก็เป็นพนักงานประจำอยู่ที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ไปดูค่ะในร้านนะคะนี่สินค้าเยอะนี่มุมนี้ชิมค่ะ มุมนี้เป็นมุมที่ เอ่อเขา เตรียมของให้เราชิมนะคะก็เป็นสินค้าโอท็อปนะคะ เป็นกระเช้าก็มีนะคะราคาก็เป็นกันเองค่ะ นี่เป็นกระเช้านะคะ แล้วก็ด้านในค่ะเป็นสินค้าจากภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานมีหมดเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างก็ราคาไม่แพงค่ะนี่ดีเจสิมาซื้อไป ช็อปไปพันห้าร้อยกว่าบาทแล้วค่ะเมื่อกี้ นี่เม็ดยาห้อยเม็ดยาห้อยนะคะภาษาไทยเรา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใครหลายคนนะคะที่ชมเพจสิมาพาเที่ยว เราอยากให้ดูสินค้าค่ะ มาทางนี้ค่ะ เป็นข้าวตังหน้าสาหร่ายปนหมูยอนะคะ นี่ค่ะ เป็นมุมการจัดวางสินค้าสวยงามนะคะ ร้านก็อยู่ติดถนนอยู่ริมทะเลพี่จ๋าเลือกดูอะไรคะ
อ่าเลือกเป็นของขบเคี้ยวอะค่ะแบบกระป๋อ เพราะว่าเราพกพาได้ง่ายด้วยปริมาณก็ไม่เยอะเกินไปนะคะทานหมดไปใน ในช่วงสั้นๆนะคะหรือพกพาเวลาเราไป ปิกนิกกันนะคะใส่ในรถก็ได้
ค่ะ อันนี้มะพร้าวเหรอคะ
ค่ะมะพร้าว
โหน่ากินนะ มะพร้าว
coconut chip ค่ะทำเป็นมะพร้าวแผ่นคล้ายๆที่คุณซีมาจะทำเมี่ยงอะค่ะ
ทำเมี่ยงคำนะคะนี่เป็นข้าวตัง
แต่ที่นี่ก็อีกอย่างหนึ่งคือรณรงค์ซื้อของแล้ว
ไม่แพงนะคะสี่สิบบาทเองค่ะ
ไม่รับถุงนะคะ
เขาไม่รับถุงเลยนะคะดีเจสิมานี่
ก็จะใช้ถุงกระดาษเนี่ยค่ะที่ว่าที่เห็นเมื่อกี้ค่ะ
ใช้ถุงกระดาษนี่เขาไม่ใช้ถุงพลาสติกเลยนะคะ
อ่าต้องซื้อเยอะๆหน่อยถ้าสองสามชิ้นอาจจะถือไปได้เลย
ถ้าซื้อเล็กๆน้อยๆก็ถือกลับบ้านได้เลยแต่นี่ของดีเจสิมานี่ พันห้าร้อยกว่าบาทนะคะ ลูกค้านี่ส่วนมากชาวไทยหรือชาวต่างชาติคะ
ส่วนมากที่นี่จะเป็นชาวต่างชาติค่ะโซนยุโรปจะเยอะช่วง
เป็นชาว อ๋อโซนยุโรปส่วนมากเขาจะซื้อกลับบ้านเขานะเพราะว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่นี่จะขายดีก็จะมีพวกเออเป็นผลไม้อบแห้งค่ะเพราะว่าฝรั่งเขาจะชอบคนยุโรปเขาจะชอบมาก
ค่ะ ขอบคุณน้องนะคะนี่ถุงพี่ไปไหนแล้วตาล
นู่นค่ะด้านหลังค่ะ
อ่านี่ดีเจสิมาซื้อ นี่ นี่ดีเจสิมาซื้อหลายอย่างนะคะ นี่ขนมผิงใช่ไหมคะ
อ่าเป็นเมอแรงค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะอารมณ์คล้ายๆขนมผิงแต่ว่าข้างในอะค่ะมันจะมี texture แบบเอ่อแอลมอนด์แล้วก็ถั่วเม็ดเม็ดมะม่วงอะค่ะ
ค่ะ
รสชาติมันจะอร่อยกว่า
นี่บรรยากาศของร้านนะคะ จัดได้สวยงามทีเดียวค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ดีเจสิมาไลฟ์จากเพจนะคะ ไลฟ์จากเพจสิมาพาเที่ยวลองลองไลฟ์ดูว่ามีคนเข้ามาดูเท่าไหร่
ค่ะ
อ่าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ
ได้นะคะ
อ่าชิมอ่าลองชิมดูลองชิม ลองชิมดูค่ะ เพจพี่สิมาพาเที่ยวนะเดี๋ยวต้องไปเจต่อ
ค่ะได้ค่ะ
อืมอร่อยน้องตาล นี่ค่ะ
มันเอ่อข้างในอะค่ะมันจะเป็นเม็ดอัลมอนด์กับเอ่อ
อร่อยค่ะอร่อย
ไม่ไม่ค่ะอารมณ์คล้ายๆขนม
นี่เยอะทีเดียวนะคะของในร้าน ผ่านมา ผ่านไปแถวอ่าวนางก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ Thailand Souvenir ค่ะเป็นสินค้า เป็นขนมที่เขา นำมาจากทั่วประเทศจากสินค้าโอท็อปนะคะแล้วก็ มีขาย ไปอย่างนี้ไหน ค่ะวันนี้
ตายแล้วเหมือนเด็กเลย
ค่ะวันนี้น้องตาลแล้วก็พี่จ๋าแล้วก็ดีเจสีมานะคะต้องเดินทางกลับไปเขาพนมนะคะกลับไปบ้าน น้องตาลตัวอีกนิดนึงให้เต็มกล้องเออพี่จ๋าเข้าไปนิดนึงแล้วก็กิจกรรมดีๆนะคะจะมาไลฟ์สดให้ชมกันอีกครั้งนะคะวันนี้เป็นการทดลองไลฟ์จากเพจนะคะไลฟ์จากเพจเป็นครั้งแรกนะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดถูกใจกดแชร์กิจกรรมดีๆเราจะมาไลฟ์สดให้ชมกันอีกครั้งวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โชคดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ